สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่ระยองครับ เราจะมาติดตั้งเทอร์โบน้ำมัน MSV กัน โดยมาติดเรือครับ เรือดูดดูดทราย ดูดทรายออกมานะ ก็ที่มามาวันนี้โดยอาเจกอาเจกผมเองอาเจกผมอยากให้มาติด อยากจะประหยัดน้ำมัน เราก็เลย ดูแลดูแลกันนะ มาติดเครื่องเรือนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ค่อยไปดูรายละเอียดกัน
แค่ร้านอะไร อะไรรถอยู่ตรงไหนตรงแดงเนี่ย
อันนี้
มันเป็นข้อต่อ
อืมเอาเขานี่ทีนี้ทีนี้น้ำมันไปเข้าเครื่องใช่ป่ะ เนี่ย
เอาเครื่อง
อันนี้เข้าเครื่องนะ
ครับ
แล้วก็ไล่กลับจากหัวฉีด เจอเจอจากประสบการณ์ว่าลูกค้าไปปรับแล้วมันมันเพี้ยนมันเกิดการไม่ประหยัด
เหรอ
คือถ้าเกิดไปปรับเยอะเกินไป มันพอมาช่วยแล้วก็น้ำมันน้ำมันแทนที่จะจะดูจะดูจากจากถังน้ำมันเลย มันก็จะดูดน้อยลง เพราะว่าน้ำมันไหลกลับมามุกตีวนเข้านี้เลย
อ๋อที่ว่าหมายถึงว่าที่ประหยัดน้ำมันนั่นเหรอ
คือปกติปกติเราทั่วไปอะถ้ามันไม่มีปั๊มติ๊กหรือปั๊มติ๊กทำงานไม่เต็มที่ มันจะต้องดูดน้ำมันจากจากถังน้ำมันเนาะพอดูดน้ำมันจากถังน้ำมันเนี่ยมันจะมีอากาศมีอะไรที่มันเข้ามา
อืม
เพราะว่ามันมีไอ้ตรงนั้นแหละ ที่ทำให้เครื่องยนต์มันเดินไม่เต็มที่ พอมันเดินไม่เต็มที่ เราก็ต้องเหยียบมากขึ้น เหยียบมากขึ้น หรือว่าต้องทำงานเร่งมากขึ้น มันก็ต้องดูดน้ำแรงดูดน้ำมันมากขึ้น มันก็เลยเกิดการกินน้ำมันตรงนั้น แต่เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนวิธีคือทำน้ำมันให้มันเต็มสาย พอน้ำมันมันเต็มสายมีน้ำมันมารอมันแตะหน่อยเดียวมันก็ไปแล้ว นี่แหละไอ้ตรงนี้แหละที่จะทำให้จุดเปลี่ยนของเครื่องยนต์
ตัวจูนได้ได้ครับขนาดได้ให้สะดวกเราอะครับ
ตัวจูนอยู่แถบไหนอะ
ตัวจูนตัวจูนอยู่ทางนี้ครับ
เออ
เราต้องใช้สกูไลตัวเล็ก
ตรงอะไร สะดวก
เอาที่เราทำงานง่ายๆครับ เพราะว่า
ถ้าทำ
มันก็ไม่เหลือแล้วพื้นที่ที่ว่า
ทำตั้งฉากมันก็
เจาะไปโดนอะไรเปล่าตรงนู้นอะฝั่งนู้น
เออนะครับ
นิ้วไปนิ้วไป
มาไหม
กับที่มีมันมีถนนหุ้มอยู่อะ
นิ้วไป
ดันหน่อยดิ
ใช่ไหม
นี่นะครับคือสถานที่ที่เรามาติดเทอร์โบน้ำมัน MSV นู่นนะครับเราไปติดที่เรือลำนู้น เครื่องดูดทรายนะครับ จริงๆก็จะดูดกันเกือบเกือบทั้งวันเลย นะครับ อันนี้น้องพายเรือมารับเราแล้ว นี่นะนี่นะ น้ำมันเข้า น้ำมันมาเข้านี่ โอเคแล้วก็ปุ๊บใช้งานเสร็จน้ำมันออก นี่นะเดี๋ยวเราจะ น่าจะติดตั้งตรงนี้ได้ โอเคแขวนไว้ตรงนี้ อีกเครื่องหนึ่ง ตัวนู้นเครื่องสี่สูบ ตัวนี้เครื่องแปดสูบ น้ำมันเข้า อ๋อ เข้าตัวนี้
นี่เราเข้า
เข้านี่
นี่กลับ
นี่กลับ
ครับ
อ้าวทำไมทำไมกลับมันมาวน
โอ้กลับกลับตัวนี้
กลับตัวนี้เออผมผมเออโอเคถูกต้องเข้านี่ กลับนี่ มีที่แขวนไหมเนี่ยมีที่จับไหมจับตรงนี้
ได้ นั่นแหละ
นี่เครื่อง
ตำแหน่งที่ติดก็สวยงามด้วย
ครับ ได้ก็ต้องสู้กับท่าน โอเค ย้อน เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ครับ
อันนี้ครับกำลังติดตั้งเทอร์โบน้ำมัน MSV โดยช่างผู้ชำนาญการ ช่างใหญ่เราเอง วิ่งตรงมาจากสุพรรณบุรีนะครับ อ่า แล้วก็ ลูกชาย <laughs> ลูกชายช่าง <laughs> ผมขอสร้างภาพก่อนนะ อืมแต่ต้องสร้างภาพหน่อย ในเครื่องแปดสูบ วี แปด จะต้องไปให้พิสูจน์ดูนะเครื่อง วี แปด อุ้ย ติดเสร็จแล้ว นะครับ อ่า น้ำมันเข้านี่ไปออก เข้านี่ มันกลับอันนี้แล้วนี้กลับไปที่ถัง ปกติดูดตัวนี้มันกี่ชั่วโมงลิตรครับพี่ หรือว่าทั้งวัน ทั้งวันนี้มันกินไปกี่ลิตรครับ
สองร้อย
อันนี้ประมาณสองร้อยลิตร
สองเครื่องครับ
ทั้งสองเครื่องสองร้อยลิตร เพราะมันน้ำมันมันถังเดียวกัน
ครับผม
อ๋อ เพราะมันต้องเปิดพร้อมกันเนาะ เปิดดูด ดูด กัดตัวนู้น แล้วตัวนี้ปั่นไปเข้า ไปทิ้ง ข้างทาง เรียกเรียกข้างทางว่า <laughs> ประมาณสองร้อยลิตร เดี๋ยว เดี๋ยวผมค่อยโทรมาติดตามจากอาเจกผม ว่า มันจะช่วยประหยัดเยอะไหม
ครับ เรียกไม่ได้
อ่ะ อันนี้เครื่องแปดสูบ อันนี้หกสูบเนาะ หกสูบหรือสี่สูบ หกสูบ เออ ใช้สำหรับเครื่องกัดก็คือ
แยกไม่ได้
หัวกัดทรายใต้ดิน
แยกไงวะ
ปั้นมา
ปกติได้ปะ
ปั้นมา ปั้นมา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ข้าง
ไม่เคยแยกเลย
ข้างนี้แล้วก็มา ตรงนี้ ใช้เครื่องแปดสูบปั้นเข้าไป ปั้นไปนู่นเลย นู่น โอเค
ห้าสิบเอง
มาไงอ่ะว่ายน้ำมาเลย ว่ายน้ำมาเลย
นี่สวยมาก
เข้ามา
ตำแหน่งที่สวยมาก
การการ
แก
เดี๋ยวสอนปรับจูน ทั้งทั้งสองเครื่องมันมันมันจูนเหมือนกันนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าเวลาปิดอ่ะปิด บิดไปทางขวาเนี่ย บิดไปทางขวาเนี่ยคือปิด
ปิดน้ำมัน
สมมุติว่าเราเปลี่ยนเปลี่ยนกองกองโซล่า แล้วมันจูนค้างไว้เนี่ย
อืม
บางถ้าเกิดมันไม่ติดเราต้องมาปิดก่อน
ครับ
แต่ว่าเราเราปิดปิดปิดแค่ตึงมือนะครับถ้าเกิดว่าเราบิดปิดไปเยอะเกินมันเดี๋ยวเกลียวมันจะเสีย
อ๋อ
เวลาจูนก็คือ คลายออกมาคลายมาทางซ้าย คลายมาอย่างอย่างตัวนี้มันอยู่ตรง ตรงจุดเนี้ยครับจุดบนเนี่ย เรามองที่จุดบนเนาะเราคลายมาที่ตรงนี้ก่อน
อืม
คลายมาที่เก้านาฬิกาสมมติว่าสิบสอง สาม หก เก้ามาตามนาฬิกาเนาะ เราคลายมาแค่เก้านาฬิกาก่อน
ไปได้ไหม
ยิ่งคลาย
มันมีความคิด
น้ำมันไหลกลับน้ำมันไหลกลับเนี่ยครับ ที่ที่จะไหลลงไปคืนถัง
อืม
มันจะมาช่วยตัวนี้มันจะมาช่วยน้ำมันไหลเข้าเยอะขึ้น ถ้าพี่ยิ่ง ยิ่งคลายย้อนย้อนกลับมาเงี้ย ย้อนย้อนทวนเข็มนาฬิกา
ครับ
น้ำมันน้ำมันไหลกลับเนี่ยยิ่งเยอะขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราคลายมากเกินไปน้ำมันมันยิ่งเข้าเยอะมันก็จะกลายเป็นกินน้ำมัน
อืม
แต่ผมเดี๋ยวผมจะลองปรับไปที่เก้านาฬิกาก่อนแต่ว่าจะปรับทุกครั้งอะเครื่องมันจะต้องสตาร์ทไว้ก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยว O-ring มันฟืดไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำมันเลี้ยง
ครับ
ตัวนู้นก็เหมือนกัน แต่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะปรับไปเรื่อยๆให้เครื่องมัน มันเร่งสุดๆแล้วมันไม่ตัด ให้มันนิ่งก่อน
อืม ครับ
ที่จะลองดู อันนี้ยังไม่ได้ลงล็อกเครื่องมา เฮ้ยมันตัวนี้เร็วมันมันต่างไหม ตามมาตามมา นี่ นะ เราก็ติดตั้งเทอร์โบน้ำมัน MSV เป็นที่เรียบร้อย ครับ ครับเราก็ติดตั้งเทอร์โบน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยติดทั้งหมดสาม สามตัว รถแมคโครหนึ่ง แล้วก็เครื่องเรืออีกสองเครื่องเรือก็เป็นเครื่อง วี แปด กับเครื่อง วี หก นะ ก็ขอบคุณนะจิกไอจิกวิชิต ที่ อนุเคราะห์เรา นี่เลย เราก็วิ่งมาติดถึงระยอง นะ อันนี้ ขอให้มา แม่เราก็ปลื้มใจ ที่มาติดเทอร์โบน้ำมัน MSV นะครับโอเคขอบคุณครับเจ๊ก ครับ